สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MosSuper นะฮะเปิดคลิปได้สวยมาก แล้วเราก็อยู่กันในเกม The Forest นะฮะผม อี พี ที่สองแล้วโอ้เย่ รอบที่แล้วที่ผมมาอ่า mark เอาไว้นะครับเพื่อที่จะเข้าถ้ำแต่เรา ไม่เข้า ไม่เข้าไปหาถ้ำก่อนเพราะของเรายังไม่พร้อมเกราะเรายังไม่มีนะฮะเออผมกระดูกยังมีน้อยสิบสอง อ่าของมีน้อยทุกอย่างยังมีน้อยนะเรายังไม่เข้าไปก่อนดีกว่า ขออนุญาตสำรวจ ข้างนอกก่อนนะฮะ โอเค ขาเป็นเชือกนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้เอาเอาผ้าผ้ากี่ผืนมาเนี่ย เอ่อผ้าสักผ้า เขินจัง ผ้ากี่ผืนมาเดี๋ยวนับให้ดูก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ได้แล้วเพราะผมเชือกเต็ม <laughs> ขอโทษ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 โอเค เดี๋ยวเสียเวลาเราลุยกันต่อ เป็นวันที่สองนะฮะวันที่สองแล้ว เฮ้ย มาอะไรทำไมยังนิ่งอย่างนั้น วันเดือน ปี อ่าตัวอะไรอ่ะเฮ้ยน้องเฮีย โอเค เก็บ ความแม่นของเรามันระดับ ฮอกอายฮอกอายยังอายครับกูละอายเลยหนึ่งสอง โดน เก็บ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  เก็บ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 ขนขนไปไหนแล้ว นกเหรอครับ อุ้ยโหจอก จอกขนาดนี้ยังไม่โดน นี่เนี่ยเก็บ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  อี พี นี้เราทำอะไรดี อี พี นี้เราสำรวจต่อดีกว่าค่อยสร้างบ้านนี่เนี่ยเก็บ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 นกเก็บไม่ได้แล้วเนื้อเต็ม ขนเราต้องการขนนกด้วยนะครับ เอาไว้อัปเกรดอาวุธของเราอะไรผ่านหัว มารยาทไม่ดี ไปสั่งไปสอนให้ ใครสอนใครสอนนี่เนี่ยโอ้โหไม่โดน นี่เนี่ย นี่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 รังแกนกนะฮะนิสัยไม่ดีอย่าทำตามผมแต่ถ้ามาเล่นเกมนี้เราต้องรังแกทุกคนนะข้างบนมีอะไรไหม นี่ภูเขาหิมาลัย มันเป็นทางที่เราต้องไปนะฮะ เอ่อเพื่อที่จะ สำรวจ มันเป็นมันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรผ่านด่านนะฮะผ่านด่าน แต่ก่อนหน้านี้เราต้องมีของให้พร้อมเพราะว่า คนป่ามันจะโหดนะฮะ โอเค เฮ้ยข้างหน้าเป็นบ้าน แล้วก็มีจระเข้ด้วยนะฮะ ธงเหลืองอยู่นั่นโอเค เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเค ข้าวระเบิดขวดต่อ แล้วก็ระเบิดขวดไว้ ที่สี่แล้วกันได้ปลาง่ายๆหน่อย มีดมีดเนื้อป่ะไม่ใช่ มั่วแล้วโอเค let's go อันที่สี่ นี่ เก็บไฟแช็กก่อนไม่ใช่กลางวัน เฮ้ยไม่ใช่กลางคืน โอเคสำรวจหมู่บ้านกัน let's go คนป่าจ๋าอุ้ย ตกใจหมด เฮ้ยมีแคมป์เล็กแคมป์ใหญ่ด้วยโอ้ โชคดีหลายๆอะไรนะ อ๋อ เว็บเด้ง ไม่นอนนอนทำไมใครให้นอนกัน มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลย แต่ลายชะมัด กระเป๋าเปิดแล้วมีอะไรบ้างตรงนี้ ต้องขออภัยนะฮะเมื่อกี้เว็บเด้ง เสียงอะไร โอ้โหตกใจหมดตัวเหี้ย อ๋อนี่ทางลงอีกหนึ่งทางโอเค ขออนุญาต mark ไว้ก่อน โอเค mark ให้สวยๆ สั่นทำไมหรอโอเค เฮ้สีเหลืองก็คือถ้ำนะฮะ เหลืองได้ไหม อ๋อได้แค่ส้มแหละโอเค อ่าเหลืองคือถ้ำส้มคือโอ้ลมแรงมาก ส้มก็คือถ้ำนะฮะจะพูดทำไม โอเคมีคนไต แล้วก็หลอกให้เราเข้าอีกฝั่งหนึ่ง มีอะไรไหมตรงนี้เช็คเช็ค เช็คไม่มี thank you ไปต่อไปต่อตรงนี้มีอะไรไหม มีโซดาโซดาหนึ่ง น้ำแข็งหนึ่งได้ไหมฮะกินให้มันอร่อยไปเลยเชือกโอเค เก็บบ่ได้เชือกทำอะไรได้บ้างเรามีเชือกแล้วหนึ่งอ่ะ คาบอะไรได้บ้าง เอ่อ water skin กวางสองเหรอ เนื้อกวางสอง มันคืออะไรอ๋อถุงเก็บน้ำโอเค อ่าโอเค ไหนๆก็ทำละ มีอะไรบ้าง snow shoe รองเท้านะฮะรองเท้าเชือกสอง ทำไปก่อนอ๋อรองเท้าไปปีนป่ายแน่เลย นี่เราสร้างไปก่อนเราสร้างได้เราสร้างไปก่อนนะฮะ อ่าเชือกสามกระต่าย อ่ามันคืออะไรผมก็อ่านไม่ออก แต่ต้องใช้สามไม่ใช้แค่อันเดียวหรอ อ๋อที่เก็บ โอเคเปลือง เปลืองนาทีโอเค ขอโทษขอโทษขอโทษ อ่า ไปไหนต่อเมื่อกี้เราเดินมา ทางนี้เราก็ต้องเดินไปทางนี้ต่อ นี้ถ้ำโอเค ไปเดินทางกันต่อ let's go let's go น่าอะไร เฮ้ยตัวเหี้ย นี่แน่ <laughs> เราสามารถทำเอา หนังของน้องเฮมาเป็นเกาะได้ด้วยนะฮะ อ่าไหนละ ลิซาสกินกดได้อ่ะเนี่ยกดคลิกซ้ายจะเป็นเกาะนะฮะ นี่เราจะมีเกาะ นี่โคตรเท่ ป้องกันป้องกันคนป่าตีเราแรงด้วยนะฮะ มีอะไรไหมตรงนี้ เดินทางกันต่อ โอเคเรามาสองจุดแล้วไปต่อไปต่อนี่อะไรถ้ำอีกแล้วเหรอเฮ้ยเจอถ้ำอีกแล้วว่ะมันต้องเข้าไหมเนี่ย ต้องเข้าไหมเนี่ยต้องเข้าอ่ะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะเราต้องเข้า อ้าฮ่าอยู่ไหน come on มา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 นี่ดิมานี่ดิ สองเหรอจ๊ะ come on แม่นแม่นน้อย ไม่โดนเว้ย อุ้ยเสียดายอ่ะ ไม่เอาดีกว่าวิ่งสวนเลย เก็บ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 เอ้ยแบ็คโฮวู้ฮู้ มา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  ตามมาตามมาตามมา แน่จริงตามมาดิ กว้างกว้างกว้างนี่ มาเด้มาเด้มาเด้อุ้ยสาม สามก็ต้อง ยูฮู เก็บก่อน เออ มาดิมาดิ อุ้ย อืม อืมเผาไปดิ วิ่งก่อนตัวเดียวก่อน ตายไปสิครับวันทุ ไม่โดน หัวเราะเหรอหัวเราะใส่ผมอุ้ย หัวเราะเหรอหัวเราะเหรอ หัวเราะ ใครให้ไป นี่นั้น นี่แน่ นี่แน่ตายเก็บ เฮ้ยเก็บไม่ได้ ฮ่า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  come on กล้าหรือเปล่าหืม หืมหืมมาสิวิ่งไปไหน วิ่งไปไหนใครใช้ให้วิ่งวิ่งไปไหนมาเนี่ย โถไม่แน่จริงนี่หว่า สำหรับ อี พี สองนะฮะเราก็จะตะเวนเกาะไปเรื่อยๆนะฮะน่าจะ ฮ่าฮ่า come on เห็นเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนอยู่ในกองไฟเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นเพื่อนเปล่า มาดิมาดิมาดิ come on come on come on กินแป๊บหนึ่ง เอ้ยไม่แน่จริงนี่หว่าเดี๋ยว โอเคเราสร้างเกาะกัน ไม่ใช่เหรอ โอเค ใส่เกาะอีกแล้ว อย่ามารบกวนเราตอนนี้นะ เต็ม เก็บ โอเค ไปไหนละ โอ้โถไม่แน่นี่หว่า เมื่อกี้เราเห็นถ้ำโอเค ปักถ้ำไว้ก่อน ท่อนไม้ไม่มี หาก่อน เฮ้ย นี่ยืนรออยู่แล้วพี่ ไปไหน อืม โอ้ยหลบ ใครจะให้หลบ หลบทำไม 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 ปล่อยให้เน่าไปอย่างนี้แหละหมั่นไส้ โอเค โอ้ต้นไม้ต้นเล็กไม่มีเลยเหรอ ต้นไม้ต้นเล็ก เราต้องการ ต้นไม้ต้นเล็กไม่มีว่ะ เออโอเค นั่นก็คงยกเลิก วิ่งมา พร้อมบวกอยู่แล้ว เรามีวิ่งหลบเหรอ หลบเหรอ สิบสองเหรอ เช็คก่อน วิ่งหนีไปไหน ใครใช้วิ่ง ใครใช้ให้วิ่ง อืม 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 วิ่งทำไม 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 อืม วิ่งทำไม วิ่งทำไม โอ้โห วิ่งเก่งนะเรา โอเค ซ้ำ โอ้เสียดายอะผมไม่มีท่อนไม้เลย ไม่ได้เก็บไปเลย โอเค ไม่เป็นไร ขอ อี พี หน้าแล้วกัน อี พี สามแล้วกัน เดี๋ยว อี พี สามผมเข้าถ้ำเลย นี่อะไร สมุนไพรป่ะ ไม่ใช่ อ่ะ แตกสิ วิ่งไปไหนอะ วิ่งจนลืมดูตัวเอกเราหอบเลยฮะ เฮ้ย อ้าว ข้างหน้าเป็นหมู่บ้านอีกแล้วเหรอ ใช่หมู่บ้านที่เรามาป่ะ ลูกเทนนิส นี่อะไร กินไป แล้วก็จะเจ็บ เอื้อ เฮ้ย เราเจอถังน้ำมันอะแต่เราไม่มีเลื่อย This is a เลื่อย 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 เฮ้ย บ้าแล้วเราต้องหาไม้ นี่นี่ไม้ไม้เอาจากตรงนี้ก็ได้ โอเค ได้ไหม นี่ไงก่อไฟมันมาเลย ก็มาดิครับ มาดิครับมาดิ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  มาดิมาดิ มาดิ ใครใช้วิ่งหนี ฮึบ ไม่โดน หลบหลบ The Matrix วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนโอ้ยหัวแตก เฮ้ย โดดทำไม ยิงหัว มาไงเจ้าน้อง วิ่งไปไหน หัวแตกไปดิ ความแม่นมันระดับไหนแล้วไอ้หนู โอ้พี่บอส สวัสดีครับพี่บอสสวัสดีครับพี่บอส สวัสดีครับพี่บอสพี่บอสขอ ยิงอุ้ยลบโอ้โหสเต็ป วิ่งมา สเต็ปดีเหรอพี่ สเต็ปดีเหรอพี่ สเต็ปดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย ยุ่งนักยุ่งยุ่งนักยุ่งนัก มาดิค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลเลขสี่เลขสี่ อืม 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 มาเราร้อนด้วยเราไม่กลัว เอออืม มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับวิ่งมาวิ่งมา ยิงหัว ยิงหัว ยิง ยิง คิดว่ากลัวเหรอครับ ศพเพียบ ไหนพี่เบิ้มไปไหน พี่เบิ้มไปไหน เรา เผาเลยแล้วกัน ลบ แล้วเราก็เผา คิดว่าจะ อุ๊ย หลบ หลบแบบดิจิตอล แล้วก็ยิง ซ้ำซ้ำ thank you ไหนพี่บอสไปไหนแล้วโอ้ ไม่แน่จริงนี่หว่า นี่เผาแม่ง โอเค เก็บกระดูกต่อ มาบุกลุกอย่างพิการไม่นะเราจะถ้าเราก่อไฟมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรื่องจริงก็เป็นอย่างเงี้ยคนป่ามันจะเห็นหรอ เก็บ เก็บ ดูมีไหม ไม่พอเก็บกระดูกก่อน ห้าหก โอเคหนึ่งสองสาม หก โอเค เก็บกระดูกก่อน เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเผา นี่ เสียดายตัวบอส โอเคเรามา ต้มน้ำกัน แต่ก่อนอื่นเราไม่มีน้ำนี่ ใส่ได้เหรอ ใส่ได้ก็ใส่ไปใส่ไม่ได้ก็ทิ้งไป ใส่ไม่ได้ก็เก็บไว้ กินไปด้วย ดอกไม้ เนื้อกระต่ายโอเค ธนบัตร ธนบัตรหมดแล้วใบไม้ก็หมดโอ้โห มันมากครับเมื่อคืนก่อนนอน โอเคเรามากินกัน อุ้ยทำไมเจ็บอ่ะ แหล่งน้ำอยู่ไหน มีอะไรไหมบ้านนี้ มาให้เราหลวดสำหน่อย กระเป๋าผ้า นี่อะไร ไม่มีอะไร แล้วก็เสื้อผ้า ผมไม่มีอะไรให้เลย กระรอกเหรอ โดนสิครับ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหนครับน้องวิ่งไปไหน หนึ่งสองสาม โดนโดนแล้วเล่า เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปลุยกัน เจอกัน ก่อนอื่นต้มน้ำก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะ ต้มน้ำแล้วก็กินพลังให้เรียบร้อยแล้วก็ อี พี หน้าเราจะไปตะลุยถ้ำกันโอเคโอเคไหมโอเคไหมเออ ใจอยู่แล้วโอเคต้มน้ำก็พอ เนื้อได้ไหมเนื้อได้ไหม เนื้อจะเน่าไหมเนี่ย ใส่เนื้อไปก่อนเนื้อจะเน่าแล้ว ใส่ไป ใส่ไป เนื้อไหนอีกจะเน่า ใส่ไป เน่าแล้วใช่ไหม ใส่ไปฉันกินก็ตกโต โทษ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 เล่นอะไร จะกินได้หรือยังเนี่ย อ๋อกินได้แล้ว โอเค พร้อม พร้อม save ก่อน เราไม่มีที่ save สามสิบสี่นาที เราไม่มีที่ save ปักหมุดไว้เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำนี้แหละ เอ่อ mark ไว้ก่อน ผมต้องหาที่ save เพื่อที่จะเข้าไป ทำสู้ไม่ไหว ต้องใช้ระบบโหลด save ใหม่แล้วกัน โอเค นี่เป็นสี อ้าว อยู่ดีก็มีเนื้อมาให้ถึง ที่ ไม่ตายก่อน เฮ้ย ทะลุไปไหน ทะลุ This is a bug bucket bucket ธนู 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 โอเค ผมไปหาที่ save ก่อน อันโตแอติฟสนาย นี่อะไรบลูเบอรี่ อุ้ย เจ็บ ธงเหลือง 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 ธงเหลืองตรงนั้น โอเค เราต้องการกระดูกนาย แต่เราก็ต้องการใบไม้ อืม หาย โอเค ต้นไม้ท่อนเล็ก ต้นไม้ท่อนเล็ก บ่มีเลยเลย ตามสัญญาครับ อี พี หน้าเราต้อง เข้าสำรวจถ้ำท่อนไม้ ไม่ใช่ เฮ้ย เหนื่อยง่ายจังอะเอาน้ำไป โอเค เราเซฟ โอเค ตัด part ก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย สำรวจถ้ำเลย let's go.